การละสักกายทิฏฐิคืออะไรและทำได้อย่างไร การละสักกายทิฏฐิคือการละความเห็นผิดที่ยึดมั่นว่ากายและใจนี้เป็นตัวตนของเราอย่างแท้จริง หรือมีเราอยู่จริงไม่ใช่แค่กายนี้เป็นขันธ์ห้าที่ประกอบขึ้นจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและเมื่อแยกส่วนแล้วไม่มีอะไรที่เป็นแก่นแท้ สรุปคือการเห็นแจ้งว่าสิ่งที่เราเคยยึดมั่นว่าเป็นตัวตนนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงการรวมตัวกันของสิ่งต่างๆที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนอย่างแท้จริงสักกายทิฏฐิสำคัญอย่างไร สักกายทิฏฐิเป็นสังโยชน์ข้อแรกสุดในบรรดาสังโยชน์10ซึ่งเป็นเครื่องผูกมัดสรรพสัตว์ไว้ในวัฏสงสาร การละสักกายทิฏฐิได้เป็นเครื่องหมายขององค์การบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันซึ่งเป็นขั้นแรกของอริยบุคคลผู้เข้าสู่กระแสแห่งนิพพาน เมื่อละสักกายทิฏฐิได้แล้วจะไม่กลับมาเกิดเป็นสัตว์ในอบายภูมิ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อีกการละสักกายทิฏฐิทำได้อย่างไร การละสักกายทิฏฐิทำได้ด้วยการเจริญวิปัสสนาภาวนาหรือการปฏิบัติกรรมฐานเพื่อเห็นความจริงของกายและใจตามหลักไตรลักษณ์ ได้แก่ ดอกจันอนิจจัง ความไม่เที่ยง เห็นว่ากายและใจที่เรายึดมั่นว่าเป็นของเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่คงที่ไม่ยั่งยืนทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่สามารถบังคับควบคุมได้เช่นร่างกายแก่ชราเจ็บป่วยและตายไปในที่สุดความรู้สึกและความคิดก็เกิดขึ้นและดับไป ไม่ได้คงอยู่ถาวรดอกจันทุกขัง ความเป็นทุกข์ เห็นว่าการยึดมั่นในกายและใจว่าเป็นตัวตนนั้นนำมาซึ่งความทุกข์ เพราะเมื่อสิ่งที่เรายึดมั่นเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่เป็นไปตามที่ปรารถนา เราก็เกิดความทุกข์ความไม่สบายใจไม่พอใจเช่นเมื่อร่างกายเจ็บป่วยหรือเสื่อมโทรมเราก็เป็นทุกข์ดอกจันอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน เห็นว่ากายและใจไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงไม่มีแก่นสารไม่มีสิ่งที่สามารถยึดถือได้ว่าเป็นฉันหรือของฉันอย่างถาวรสิ่งทั้งหลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยและดับไปเมื่อหมดเหตุปัจจัยไม่สามารถควบคุมให้เป็นไปตามปรารถนาได้เลย กระบวนการปฏิบัติเพื่อละสักกายทิฏฐิ ดอกจันสติปัฏฐาน 4 เป็นหลักปฏิบัติสำคัญในการเจริญวิปัสสนา โดยการตั้งสติกำหนดรู้กายเวทนาจิตและทำตามความเป็นจริงอยู่เสมอดอกจันพิจารณากาย เห็นร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม ที่ประชุมกันอยู่ไม่ใช่ตัวตนของเราเช่นพิจารณาการเดินการนั่งการยืนการนอนการกินการขับถ่ายการหายใจหรือพิจารณาอวัยวะต่างๆในร่างกายว่าเป็นของปฏิกูลไม่น่ารักใคร่ดอกจันพิจารณาเวทนา เห็นความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆว่าเป็นเพียงสภาพที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนดอกจันพิจารณาจิต เห็นความคิดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ควรยึดติดดอกจันพิจารณาธรรม พิจารณาหลักธรรมต่างๆเช่นอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทเพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในความจริงของสรรพสิ่ง ผลขององค์การละสักกายทิฏฐิ เมื่อผู้ปฏิบัติเห็นแจ้งในความเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาของกายและใจอย่างลึกซึ้งแล้ว ความเห็นผิดที่ยึดมั่นว่ามีตัวตนก็จะค่อยๆคลายออกและดับไปในที่สุดทำให้เกิดการปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆอีกต่อไปและนั่นคือการบรรลุเป็นพระโสดาบัน ซึ่งเป็นก้าวแรกสู่การหลุดพ้นจากวัฏสงสารอย่างแท้จริง หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม หรือเรื่องอื่นๆสามารถสอบถามได้เลยนะ ใช่ การพิจารณาอสุภะ อสุภกรรมฐาน มีความสัมพันธ์กับการละสักกายทิฏฐิอย่างมาก โดยเฉพาะในแง่ขององค์การช่วยให้เห็นแจ้งในความเป็นอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน ของร่างกายความสัมพันธ์มีดังนี้ ดอกจันสักกายทิฏฐิ คือความเห็นผิดที่ยึดมั่นว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวตนของเรา เป็นของของเราอย่างแท้จริง ซึ่งนำไปสู่ความยึดติดในรูปกายที่คิดว่าสวยงาม น่าปรารถนาและเป็นของเที่ยงแท้ดอกจันอสุภะ หมายถึงความไม่สวยงามความปฏิกูลไม่น่ารื่นรมการพิจารณาอสุภะคือการพิจารณาสภาพของร่างกายในแง่มุมที่แสดงให้เห็นถึงความเสื่อมโทรม ความไม่จีรังยั่งยืนและความน่าเกลียดน่าชังของสังขาร ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเราเองหรือของผู้อื่น โดยเฉพาะเมื่อตายแล้ว เช่นการพิจารณาซากศพในสภาพต่างๆ การพิจารณาสิ่งปฏิกูลภายในร่างกาย ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกและอื่นๆ การพิจารณาอสุภะช่วยละสักกายทิฏฐิได้อย่างไร ดอกจันทำลายความยึดติดในรูปกาย สักกายทิฏฐิส่วนหนึ่งเกิดจากการหลงผิดว่าร่างกายนี้สวยงาม น่ารักน่าทนุถนอมเป็นของมั่นคงถาวรการพิจารณาอสุภะเป็นการนำเสนอความจริงอีกด้านหนึ่งของร่างกาย คือความเป็นจริงที่ว่าร่างกายนี้เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ และอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน เมื่อพิจารณาจนเห็นแจ้งในความไม่สวยงาม ความสกปรกและความเสื่อมสลายของร่างกาย ความยึดติดในรูปกายก็จะคลายลงดอกจันเห็นความไม่เที่ยง อนิจจัง เมื่อเห็นซากศพที่เน่าเปื่อยผุพังหรือร่างกายที่แก่ชราเจ็บป่วย ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่คงที่ไม่ใช่ของถาวรสิ่งนี้สนับสนุนการเห็นแจ้งในอนิจจังดอกจันเห็นความเป็นทุกข์ ทุกขัง ร่างกายที่เน่าเปื่อยผุพังย่อมเป็นที่อยู่ของความทุกข์เจ็บปวดไม่สบายเมื่อร่างกายอยู่ในสภาพที่น่ารังเกียจ ก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าการยึดติดในกายนี้มีแต่จะนำมาซึ่งความทุกข์ดอกจันเห็นความไม่ใช่ตัวตน อนัตตา เมื่อร่างกายตายแล้วเหลือเพียงซากศพที่ไม่มีชีวิตจิตใจ ไม่สามารถบังคับควบคุมได้อีกต่อไป ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา มันเป็นเพียงการรวมตัวกันของธาตุต่างๆที่เมื่อถึงเวลาหนึ่งก็ต้องแตกสายแยกจากกันไป ข้อควรระวัง ดอกจันการพิจารณาอสุภะมักใช้เป็นกรรมฐานเพื่อลดกามราคะ ความพอใจในกาม ซึ่งเป็นสังโยชน์อีกข้อหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นวิธีที่ช่วยสนับสนุนการเห็นแจ้งในไตรลักษณ์ของรูปกาย ซึ่งนำไปสู่การละสักกายทิฏฐิได้ด้วยดอกจันการปฏิบัติอสุภกรรมฐานต้องทำด้วยปัญญาและความเข้าใจที่ถูกต้อง ไม่ใช่เพื่อก่อให้เกิดความสะอิดสะเอียนหรือหวาดกลัวอย่างเดียว แต่เพื่อให้เห็นความจริงตามธรรมชาติของสังขาร และคลายความยึดมั่นถือมั่นดอกจันสำหรับบางจริตการพิจารณาอสุภะอาจเหมาะสมมากแต่สำหรับบางจริตอาจไม่เหมาะสมนัก เพราะอาจนำไปสู่ความหดหู่หรือความฟุ้งซ่านได้ง่าย ดังนั้นการเลือกกรรมฐานที่เหมาะสมกับจริตของตนเองจึงเป็นสิ่งสำคัญ โดยสรุปการพิจารณาอสุภะเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการเจริญวิปัสสนา เพื่อให้เห็นความจริงของร่างกายตามหลักไตรลักษณ์ อันเป็นรากฐานสำคัญในการคลายความยึดมั่นถือมั่นในรูปกาย และนำไปสู่การละสักกายทิฏฐิในที่สุด แน่นอนค่ะนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับการละสักกายทิฏฐิ และความสัมพันธ์กับการพิจารณาอสุภะเพื่อให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ก้าวแรกสู่การหลุดพ้น การละ ตัวตนที่ยึดมั่นในเส้นทางแห่งการแสวงหาความจริง การละสักกายทิฏฐิ ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญยิ่งสู่การหลุดพ้นจากห้วงทุกข์อันไม่รู้จบของวัฏสงสาร คำว่า สักกายทิฏฐิ นั้นหมายถึงความเห็นผิดที่ยึดมั่นว่ากายและใจนี้เป็น ตัวตนของเราอย่างแท้จริงหรือมี เราอยู่จริงไม่ใช่แค่ขันธ์ห้าอันได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณที่ประกอบรวมกันขึ้น และเมื่อแยกส่วนแล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นแก่นแท้เลย เหตุใดสักกายทิฏฐิจึงสำคัญนัก สักกายทิฏฐิเปรียบเสมือนโซ่ตรวนเส้นแรกในบรรดาสังโยชน์10ที่ผูกมัดสรรพสัตว์ไว้กับโลกแห่งการเวียนว่ายตายเกิด การปลดเปลื้องสังโยชน์ข้อนี้ได้เป็นเครื่องหมายขององค์การบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันซึ่งเป็นอริยบุคคลขั้นแรกที่ได้ก้าวเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานอย่างแท้จริง เมื่อละสักกายทิฏฐิได้แล้วบุคคลนั้นจะไม่มีวันกลับไปเกิดในอบายภูมิ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อีกเลยนับเป็นหลักประกันอันมั่นคงในเส้นทางแห่งการตื่นรู้ หนทางสู่การละสักกายทิฏฐิ การเจริญวิปัสสนาการละสักกายทิฏฐิทำได้ด้วยการเจริญวิปัสสนาภาวนาหรือการปฏิบัติกรรมฐานที่มุ่งเน้นการเห็นความจริงของกายและใจตามหลักไตรลักษณ์ได้แก่ ดอกจันอนิจจัง ความไม่เที่ยง การเห็นว่าทุกสิ่งในกายและใจไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่แก่ชราเจ็บป่วยล้มหายตายจากหรือความรู้สึกนึกคิดที่ผุดขึ้นแล้วดับไป ล้วนมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่คงที่ไม่ยั่งยืนไม่สามารถบังคับควบคุมได้ดอกจันทุกขัง ความเป็นทุกข์เมื่อยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเป็นตัวตน ผลลัพธ์ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์เมื่อร่างกายเจ็บป่วยหรือเสื่อมโทรม สิ่งที่เคยยึดมั่นก็สร้างความไม่สบายใจ ความไม่พอใจให้เกิดขึ้นดอกจันอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน นี่คือหัวใจสำคัญขององค์การละสักกายทิฏฐิ การเห็นว่ากายและใจไม่ใช่ ตัวตนที่แท้จริงไม่มีแก่นสารไม่มีสิ่งที่สามารถยึดถือได้ว่าเป็น ฉัน หรือของฉัน อย่างถาวรสิ่งทั้งหลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย และดับไปเมื่อหมดเหตุปัจจัยไม่สามารถควบคุมให้เป็นไปตามปรารถนาได้เลย กระบวนการปฏิบัติ สติปัฏฐานสี่หัวใจหลักขององค์การเจริญวิปัสสนาคือ สติปัฏฐานสี่อันเป็นการตั้งสติกำหนดรู้กายเวทนาจิตและทำตามความเป็นจริงอยู่เสมอ ดอกจันพิจารณากาย เห็นร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่ที่รวมกันอยู่ไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ว่าจะอิริยาบถต่างๆ หรือแม้กระทั่งอวัยวะภายในที่เมื่อพิจารณาอย่างลึกซึ้งแล้วก็เป็นของปฏิกูล ไม่น่ารักใคร่ดอกจันพิจารณาเวทนา เห็นความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆว่าเป็นเพียงสภาพที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนดอกจันพิจารณาจิต เห็นความคิดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ควรยึดติดดอกจันพิจารณาธรรม พิจารณาหลักธรรมต่างๆ เช่นอริยสัจสี่หรือปฏิจจสมุปบาทเพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในความจริงของสรรพสิ่ง อสุภะเครื่องมือสำคัญในการถอดถอนความยึดติดในรูปกาย การพิจารณาอสุภะความไม่สวยงามความปฏิกูล เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่มีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับการละสักกายทิฏฐิ โดยเฉพาะในแง่ขององค์การช่วยให้เห็นแจ้งในความเป็นอนัตตาของร่างกาย สักกายทิฏฐิมักเกิดจากการหลงผิดว่าร่างกายนี้สวยงาม น่ารักน่าทนุถนอมและเป็นของมั่นคงถาวร แต่อสุภะจะนำเสนอความจริงอีกด้านหนึ่งของร่างกาย คือความเป็นจริงที่ว่าร่างกายนี้เป็นอนิจจัง ทุกขังและอนัตตาการพิจารณาอสุภะช่วยละสักกายทิฏฐิได้อย่างไร ดอกจันทำลายความยึดติดในรูปกาย เมื่อพิจารณาสภาพของร่างกายในมุมที่แสดงให้เห็นถึงความเสื่อมโทรม ความไม่จีรังยั่งยืนและความน่าเกลียดน่าชังไม่ว่าจะเป็นซากศพในสภาพต่างๆ หรือการพิจารณาสิ่งปฏิกูลภายในร่างกาย ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกและอื่นๆ ความยึดติดในรูปกายก็จะคลายลงดอกจันเห็นความไม่เที่ยง อนิจจัง เมื่อเห็นซากศพที่เน่าเปื่อยผุพังหรือร่างกายที่แก่ชราเจ็บป่วย ก็จะประจักษ์ชัดว่าร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่คงที่ไม่ใช่ของถาวรดอกจันเห็นความเป็นทุกข์ ทุกขัง ร่างกายที่เน่าเปื่อยผุพังย่อมเป็นที่อยู่ของความทุกข์เจ็บปวดและไม่สบายเมื่อร่างกายอยู่ในสภาพที่น่ารังเกียจ ก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าการยึดติดในกายนี้มีแต่จะนำมาซึ่งความทุกข์ดอกจันเห็นความไม่ใช่ตัวตน อนัตตา เมื่อร่างกายตายแล้วเหลือเพียงซากศพที่ไม่มีชีวิตจิตใจ ไม่สามารถบังคับควบคุมได้อีกต่อไป ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ เรา ไม่ใช่ ของของเรา มันเป็นเพียงการรวมตัวกันของธาตุต่างๆ ที่เมื่อถึงเวลาหนึ่งก็ต้องแตกสลายแยกจากกันไป ข้อควรระวัง การพิจารณาอสุภะต้องทำด้วยปัญญาและความเข้าใจที่ถูกต้อง ไม่ใช่เพื่อก่อให้เกิดความสะอิดสะเอียนหรือหวาดกลัวอย่างเดียว แต่เพื่อให้เห็นความจริงตามธรรมชาติของสังขาร และคลายความยึดมั่นถือมั่นออกไป ผลลัพธ์อันประเสริฐ การเป็นพระโสดาบันเมื่อผู้ปฏิบัติเห็นแจ้งในความเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาของกายและใจอย่างลึกซึ้งแล้ว ความเห็นผิดที่ยึดมั่นว่ามีตัวตนก็จะค่อยๆคลายออกและดับไปในที่สุดทำให้เกิดการปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆอีกต่อไป และนั่นคือการบรรลุเป็นพระโสดาบันซึ่งเป็นก้าวแรกสู่การหลุดพ้นจากวัฏสงสารอย่างแท้จริง หากคุณสนใจที่จะเริ่มต้นปฏิบัติธรรม หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเส้นทางนี้ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ